นั่นมันตัวอะไรวะนะ สูงโย่งมาเลย ไอ้เคนพี่อินตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวนี้เลย
คืนสยองยินดีนำเสนอ ทุ่งเปรตหลอน ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ความเงียบปกคลุมพื้นที่โล่งกว้างขณะกลุ่มนายอินต้อนฝูงวัวไปส่งพ่อค้าณตรงจุดเปลี่ยนแลกซื้อขายคืนนี้เราพักที่นี่เถอะปล่อยฝูงวัวให้มันเล็มหญ้าไปส่วนเองไอ้เผือกมาสร้างเพิงให้ข้าด้วยใบตาลพวกนี้แหละมาช่วยกันหน่อยส่วนข้าจะหาเศษไม้ก่อไฟจะได้เตรียมอาหารมื้อเย็นน่ะนะ
แน่ใจเหรอพี่อินว่าจะนอนกลางทุ่งนี้น่ะมีแต่ต้นตาลไม่กี่ต้นเองนะข้าว่าชายป่าด้านโน้นไม่ดีกว่าเหรอไอ้ทางลัดของพี่นี้เนี่ยมันดูแปลกๆยังไงพี่กลนะ
พื้นที่โล่งนี่แหละดีแล้วจะได้มองเห็นฝูงวัวพวกนั้นได้ทั่วถึงไงเล่าทั้งสามต่างช่วยกันทำหน้าที่ของตนเองอินกับเผือกช่วยกันเก็บใบตาลแห้งที่ร่วงหล่นสร้างเป็นเพิงพักพิงสำหรับคืนนี้เคนจัดการเตรียมอาหารมื้อเย็นเสร็จก็มานั่งร่วมวงกันทานข้าวสายตามองดูฝูงวัวที่พวกเขาต้อนมากำลังเลือกเล็มหญ้ากระจัดกระจายเต็มทุ่งกว้างยามเวลาโผล่เพลใกล้ค่ำเต็มทีพี่อินว่าฝั่งโน้นน่าจะเป็นวัดไหมพี่ มองข้ามไกลๆเหมือนรูปทรงโบสถ์อะไรสักอย่างเลยถ้าเป็นวัดจริงก็คงเป็นวัดร้างแหละมั้งเพราะแถวเนี้ยไม่มีบ้านคนให้เห็นเลยสักหลังอะนะ
แต่ข้าว่าต้นตาลพวกเนี้ยมันดูแปลกยังไงพี่กลนะ ลมพัดโกรกขนาดเนี้ย ใบมันยังนิ่งกริบไม่ไหวติงใช่
คิดมากนะไอ้เผือกลมมันพัดอ่อนแค่เนี้ยกิ่งก้านตาลมันทั้งหนาทั้งแข็งเองดูเพิงสิที่เองกับข้าช่วยกันทำน่ะแข็งแรงใช้ได้เลยไหมล่ะ
มันก็จริงของพี่นะแต่ อ่ะไม่มีอะไรกินข้าวต่อเถอะ
เมื่อทานข้าวกันเรียบร้อยทั้งสามก็นั่งเฝ้ามองฝูงวัวที่พวกมันอิ่มท้องแล้วเกาะกลุ่มกันพาล้มตัวนอนกลางทุ่งหญ้าซึ่งแสงจันทร์สลัวของคืนเดือนมืดได้ส่งมาเล็กน้อย จะว่าไปข้าก็นั่งมองต้นตาลนั่นลักษณะของใบที่ห้อยลงมาน่ะกับต้นที่ขึ้นคู่กัน มันคล้ายรูปร่างบางอย่างที่ข้านึกยังไงก็นึกไม่ออกว่ะ จะเหมือนอะไรก็ช่างมันเถอะนะพี่อินข้าว่าเข้าเพิงนอนพักเอาแรงไว้เดินทางพรุ่งนี้ดีกว่านะ
ก็ข้าบอกแล้วไงว่ามันแปลก ชักจะง่วงละแปลกก็ช่างมันเถอะนอนเถอะพี่อิน
เอ้ยพอหนังท้องตึง หนังตามันก็หย่อนแล้วนะงั้นนอนเถอะวะ นั่นมันเสียงอะไรอ่ะดังแสบแก้วหูมากเลยเอ็งได้ยินไหมไอ้เผือก
ไอ้นี่ขี้เกียจลุกอะดิมาข้าไปเอง
เขนบนอุบอิบแต่ก็พลิกกายนอนต่อในขณะที่เผือกลุกออกจากเพิงนอนมองหาต้นเสียงนั้น
เมื่อช่วงค่ำต้นตาลพวกนั้นมันอยู่ฝั่งนี้นี่หว่า หรือไม่ใช่วะหรือข้าจำผิด
เผือกบนกับตัวเองพร้อมกับยกมือขึ้นเกาศีรษะแกรกๆด้วยความมึนงงมองสำรวจไปทั่วบริเวณก็ไม่พบสิ่งผิดปกติเขาจึงเดินหันหลังกลับเตรียมเข้าเพิงนอนเผือกหันกลับไปมองตามเสียงร้องนั่นทันทีที่ฝูงวัวพากันวิ่งแตกตื่น
นั่นมันตัวอะไรวะนะ สูงโย่งมาเลยไอ้เคนพี่อินตื่นตื่นตื่นเดี๋ยวนี้เลย
เผือกยืนขาสั่นแงนหน้ามองร่างนั้นขณะที่ปากตะโกนออกเสียงตะกุกตะกักเรียกเคนกับพี่อินให้ตื่นขึ้นส่งเสียงเอะอะโวยวายอะไรกันทั้งคนทั้งวัวเลยมันเกิดอะไรขึ้นไอ้เผือก
อ่ะพี่ดูนี่ชี้ให้ดูละแงนขึ้นไปแงนขึ้นไปดิ
เผือกค่อยๆยกมือที่สั่นชี้ไปในทางสิ่งที่เขาเห็นโดยเบือนหน้าหนีไปทางอื่นขณะที่อินเงยหน้ามองตามมือที่สั่นงกๆของเผือกเสียงร้องแหลมจนแสบแก้วหูนั่นก็ยังคงดังก้อง ให้ตายเถอะ นี่สินะที่เขาเรียกกันว่าเปรตน่ะเปรตตัวเป็นๆเลย
ก็ข้าบอกพี่แล้วไงว่ามันไม่น่าจะใช่ต้นตาลไม่เชื่อกันเลย
ไอ้เคนเองนี่มัวแต่มุดหัวอยู่ในเพิงอยู่นั่นแหละออกมาช่วยกันต้อนฝูงวัวหน่อยสิ มันพากันหนีกระเจิดกระเจิงไปนู่นแล้วนะ พี่เคน ด้านหลังมันมีอีกอะเผือกและอินหันขวับตามเคนที่ตะโกนบอกมาจากเท้าใหญ่เท่าใบตาลแขนขาลีบยาวฝ่ามือหนากว้างยังกับใบลานนุ่งผ้าขาดกระรุ่งกระริ่งไปถึงช่วงลำตัวบ้างคล้ายซากโครงกระดูกผมเผ้ากระเซาะกระเซิงปิดลำคอดวงตาโปนสีแดงก่ำถลนออกมาจนเห็นเส้นเลือดฝอยภายในลูกกระตาจมูกรูเล็กเสียงหายใจมันดังฟืดฟาดและแทบไม่มีอวัยวะที่เรียกว่าปากเป็นองค์ประกอบอยู่บนหน้าของมัน
โอ้ยเอาไงดีอะพี่อิน อันเนี้ยน่าจะเป็นผู้หญิงส่วนด้านโน้นก็น่าจะ
มันใช้ฝ่าเท้าเหวี่ยงเพิงนอนกระจัดกระจายร่างสูงรีบก้มลงหาเศษของกินที่เหลือจากอาหารมื้อเย็นซึ่งยังพอมีข้าวติดก้นหม้ออยู่บ้างทั้งสามกระโดดหลบไปคนละทิศละทางปลายเล็บแหลมคมของร่างสูงรีบยื้อแย่งชิงเมล็ดข้าวจากภายในหม้อแล้วนำเอาเข้าปากของพวกมัน ความหิวโหยที่แม้แต่เมล็ดข้าวสุกยังใส่ในปากของมันได้อย่างยากลำบากทำให้มันหวีดร้องเสียงดังลั่นทุ่งแข่งกับเสียงลมที่พัดในยามดึกเผือกรีบเข้ามาพยุงเคนให้ลุกขึ้นจากการกระโดดหลบช่วงที่ร่างสยองของพวกมันทั้งคู่กำลังรื้อเพิงนอนเพื่อหาของกิน
เอาไงเอาไงพี่อินทีงี้สั่งดิสั่งดิ
จะอยู่รออะไรเล่าก็รีบเพ่นสิวะ
ไอ้วิ่งน่ะมันของแน่อยู่แล้วแล้วจะให้ไปทางไหนเล่า
ก็ตามฝูงวัวพวกนั้นไปสิวะแต่ฝูงวัวพวกนั้นน่ะมันไปทางวัดร้างไม่ใช่หรือไงวัดร้างก็วัดร้างสิวะมันก็ดีกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรือไงเล่าทั้งสามเร่งฝีเท้าไล่ตามฝูงวัวของพวกเขาทั้งที่มันพากันวิ่งหนีเตลิดไปทางวัดร้างซึ่งมองจากทุ่งหญ้าดูเหมือนว่าวัดแห่งนั้นจะอยู่ไม่ไกลนะแต่เอาเข้าจริงก็ใช้เวลาในการเดินแบบไม่หยุดพักกว่าจะถึงบริเวณนั้นก็เล่นเอาเกือบรุ่งสางหยุดพักก่อนเถอะพี่อินข้าไม่ไหวแล้วไหนๆก็เห็นว่าฝูงวัวพวกนั้น มันอยู่ตรงนั้นแล้ว ก็ดีเหมือนกันข้าก็เข่าอ่อนไปหมดแล้วล่ะ ทั้งสองนั่งหอบหายใจทีกับการหนีเหตุการณ์สยองในช่วงกลางดึกมาจากไหนกันหรือโยมอาตมาดูแล้วไม่ใช่คนแถวนี้นะพระท่านเอ่ยถามโดยมีสามเณรตามมาติดๆซึ่งดูเหมือนกำลังจะออกบิณฑบาตในยามเช้าตรู่กราบนมัสการครับท่าน พวกเราหนี
หนีเปรตทุ่งหลอนมาใช่เปล่าโยม
ว่าแต่เณรทราบได้ยังไงครับเนี่ยเมื่อก่อนนะทุ่งแถบนั้นเคยเป็นหมู่บ้านมาก่อนแต่หลังจากผัวเมียคู่หนึ่งพอฝ่ายชายพาเมียเข้าบ้าน วันๆก็เอาแต่กินนอนไม่ทำการทำงานสองผัวเมียนั้นบังคับพ่อแม่ให้ทำงานเลี้ยงดูพอไม่ได้ดังใจก็ทุบตีพ่อแม่จนพวกเขาป่วยตายไปทีละคนนะโยมพระเล่าถึงสาเหตุที่ผ่านมาให้ทุกคนฟังถึงสิ่งที่พวกเขานั้นเจอเมื่อคืนแล้วสองผัวเมียนั่นเป็นอะไรตายหรือขอรับสองผัวเมียนั้นพอพ่อแม่ตายหมดก็เริ่มทะเลาะเบาะแว้งกันทุกวันด้วยสาเหตุที่เกี่ยงกันทำงานจนคืนหนึ่งไม่รู้ทะเลาะกันยังไงทำให้ไฟไหม้บ้านทั้งหลังวอดทั้งหลังไปเลยสุดท้ายแล้วพวกเขาก็ตายในกองเพลิงด้วยกันทั้งคู่
จากนั้นพวกชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็คงจะโดนหลอกเหมือนที่พวกเราโดนมาใช่ไหมขอรับ
ใช่แล้วล่ะโยมทุกคืนเปรตคู่นั้นจะออกมาหาของกินจากพวกชาวบ้านแต่เนื่องจากให้เท่าไรพวกเขาก็ยังคงร้องโหยหิวอยู่ดี เพราะปากเล็กเท่ารูเข็มทำให้กินได้ทีละนิดวัดแห่งนี้ที่พวกโยมเห็นก็ต้องทิ้งร้างไปเพราะพระเณรถูกเปรตคู่นั้นหลอกแทบทุกคืนเลยย้ายไปสร้างสำนักสงฆ์เล็กๆอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านแทน พระกับเณรเล่าจบต่างก็เดินหายไปท่ามกลางหมอกขาวโพลนในยามเช้าตรู่
เผลอแป๊บเดียวพระกับเณรหายไปไหนแล้ววะน่ะ
ใช่ หมอกก็ไม่ได้หนามากนะอย่ามัวแต่สงสัยอยู่เลยข้าว่าพวกเราน่ะไปต้อนฝูงวัวแล้วรีบเดินทางกันต่อเถอะทั้งสามต้อนฝูงวัวมาจนเจอหมู่บ้านหนึ่งเอายามใกล้ค่ำ พวกชาวบ้านที่นี่ดูจะแปลกๆพิกลแต่ละคนเดินแข็งทื่อไม่พูดไม่จาครั้นเอ่ยถามอะไรก็ไม่มีใครตอบเอาไงดีล่ะพี่อินข้าว่าเราไปต่อกันดีกว่านะอย่าพักอยู่ที่หมู่บ้านนี้เลย
ใช่ใช่ข้าก็เห็นด้วยกับไอ้เคนมานะพี่
เอาตามที่พวกเองสองคนว่างั้นไปกันเถอะทั้งสามต้อนฝูงวัวท่ามกลางความมืดที่เข้าปกคลุมเดินไปเรื่อยๆยังหาที่เหมาะสมที่จะค้างอ้างแรมในคืนนี้ไม่ได้เลย
เย้ ทำไมมันวนกลับมาที่เดิมวะเน่ดูนั่นเด้เดินมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วไงมันวนกลับมาที่เดิมได้เนี่ย
ใช่ จริงของเองว่าไอ้เผือกวนมาตรงหมู่บ้านนี้อีกแล้วเอาไงดีล่ะพี่อินหิวก็หิวเหนื่อยก็เหนื่อยแล้วด้วยแถมวัวพวกเนี้ยดูท่ามัน จะไม่ยอมเดินต่ออีกแล้วด้วยนะถ้าอย่างนั้น ก็พักมันตรงทางเข้าหมู่บ้านนี่เลยก็แล้วกันนะหลังทั้งสามพูดคุยปรึกษากันก็รีบทำอาหารกินรองท้องแก้หิวร่างกายอ่อนเพลียจากการอดหลับอดนอนมาตั้งแต่ช่วงกลางดึกในคืนก่อนบวกกับลมเย็นอากาศค่อนข้างหนาวทำให้ทั้งสามค่อยๆเคลิ้มหลับลงช่วยด้วยช่วยด้วยไฟไหม้ไฟไหม้แล้วอินสะดุ้งตื่นเห็นพวกชาวบ้านวิ่งกันชุลมุนบ้านถูกไฟลุกลามไปทั่วแทบจะทุกหลังคาเรือนก็ว่าได้
เอาละไงพี่นั่นไฟมันกำลังลุกไหม้อะเอาไงดีอะ ไม่ได้นอนอย่างสงบสุขเลย
ถ้าอย่างนั้นเราไปช่วยพวกเขาดับไฟกันเถอะช้าก่อนดูนั่น
มันมาอีกแล้วเอาไงดีพี่นั่นมันเปรตที่เราเจอเมื่อคืนนี่
ข้าก็ไม่รู้อ่ะ ข้าว่าพวกเราเพ่นกันเถอะพี่ชาวบ้านพวกนั้นน่ะก็ไม่น่าใช่คนนะพวกผี เป็นผีทั้งหมดเลยอ่ะเคนชี้ไปที่พวกชาวบ้านที่ถูกไฟลุกไหม้สภาพของแต่ละร่างเป็นเงาจางที่ดิ้นทุรนทุรายด้วยความทรมานกับการถูกไฟคลอกค่อยๆเลือนหายไปส่วนร่างสูงเสียงแหลมที่น่าขยะแขยงพวกมันกำลังทุบตีกันท่ามกลางไฟลุกท่วมหลังคาบ้านเรือน
พับเพนเถอะ ข้าไปต้อนฝูงวัวก่อนละ
เออรีบไปจะซวยอะไรกันนักกันหนาวะเจอทั้งผีทั้งเปรตเลยให้ตายเถอะอินเคนและเผือกต้อนฝูงวัวจนกระทั่งฟ้าใกล้สางก็มาเจอศาลาเล็กๆซึ่งพอมองเห็นตัวหนังสือเก่าคร่ำคร่าที่เขียนเอาไว้ว่าสำนักสงฆ์
รอดสักทีเรารอดแล้วพี่อินไอ้เคนเนี่ยคือสำนักสงฆ์ของพระกับเณรที่เจอเมื่อเช้าตรู่เมื่อวานไง
อ๋อใช่จริงๆด้วยพี่อินพระคุณเจ้าขอรับเณร อยู่หรือเปล่านะ เมื่อตะโกนร้องถามไปแล้วก็เงียบไม่มีเสียงตอบรับใดๆเผือกเห็นประตูศาลาแง้มอยู่เขาจึงค่อยๆเปิดมันออก
ยัย เต็มสองตาเลย ข้าว่าไม่มีเณรไม่มีพระแล้วล่ะ รีบไปกันเถอะ
อะไรของเอ็งอีกวะไอ้เผือกหึ
อ่ะเอ็งดูให้เต็มตาดูให้เต็มตาซะ
เมื่อเคนอยากเห็นจึงเดินมาเปิดประตูศาลาให้กว้างออกเนอะนั่นมันซากโครงกระดูก ร่างเล็กข้าจำย่ามได้ ย่ามที่วางอยู่ข้างศพน่ะเป็นของเณรรูปนั้น ส่วนจีวรที่ห่อหุ้มโครงกระดูกที่ใหญ่กว่าก็น่าจะ
ใครชวนกูมาวันนี้มีแต่ผี จะอะไรก็ช่างเถอะพี่อินเห็นทีจะต้องเดินกันต่อจนตะวันขึ้นโน่นแหละ
ทั้งสามพากันต้อนฝูงวัวจนอาทิตย์โผล่แสงแรกของอรุณทั้งคนทั้งวัวเดินเอื่อยเฉอยแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทั้งสองคืนเต็ม โน่นไงพี่อินถึงแล้วที่เขาแลกเปลี่ยนซื้อขายวัวกันน่ะทางลัดที่พี่บอกเนี่ยมันไวจริงๆด้วยนะ
พอเลยทางลัดแบบเนี้ยข้าไม่เอาด้วยหรอกใครจะกลับไปทางเดิมอ่ะก็ไปเถอะนะแต่ข้าคนนึงอ่ะไม่เหยียบทางนั้นอีกแน่ ไปอีกไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดกลับมาอีกหรือเปล่าอ่ะ
ถึงเองไม่พูดข้าก็รู้แล้วนะไอ้เผือกรีบไปต้อนฝูงวัวไปขายไปจะได้กลับบ้านกันเหนื่อยแล้ววะ